ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะคะ ตัวตรงนี้นะคะเขาจะเป็นลายผ้าแคนวาสนะคะ ลายซีสีกาแฟนะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างด้านในอะไรนะคะเขาจะเป็นหนังสีแดงนะ ตัวนี้เขาจะเป็นใบเล็กรุ่นสามพับนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นช่องแบบซิปรอบนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของใบนี้ก่อนนะคะ คือขอบอกก่อนเลยใครตามหาสีแดงนะคะ สีแดงนำโชค แดงมากนะคะใบนี้ ใบนี้ก็จะมีช่องใส่รูปให้หนึ่งช่องนะคะ ช่องใส่บัตรให้ตรงนี้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ช่องใส่บัตรตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องข้างๆให้นะคะ ด้านนี้หนึ่งช่องนะ ส่วนช่องใส่แบงค์ของเขานะคะ ก็จะเป็นช่องยาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ สามารถใส่แบงค์พันยาวได้ไหมนี่นะคะ สามารถใส่แบงค์พันยาวได้แบบไม่ต้องพับเลยนะคะ พื้นที่เหลือนะ นี่นะคะ ส่วนด้านหลังของเขานะ ก็จะเป็นช่องซิปรอบแบบนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นผ้าสีแดงนะคะ ทั้งสองฝั่งนะ ส่วนรหัสของกระเป๋าใบนี้นะคะ นี่นะคะ รหัสกระเป๋านะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ ขนาดของกระเป๋าสตางค์ใบนี้ นี่นะคะ วัดจากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ความยาวเขาประมาณสี่นิ้วนะคะ ความสูงเขา ประมาณสามนิ้วนิดๆนะคะ แล้วก็ความหนาของเขา ประมาณนิ้วกว่าๆนะคะ เกือบๆนิ้วครึ่งนะ ก็ใครสนใจสีนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ